ก็สวัสดีนะครับนานาสายล่าทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง สายล่าที่เป็นมือใหม่นะครับ การเลือกซื้อหน้าไม้ยิงปลานะครับ ก็มีตัวอย่างมาให้ชมกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ทำก็ไม่เสร็จนะครับในเจ้านี้นะครับ ช่างไหนไม่รู้นะอันนี้ก็ ไม่ได้ลงสีให้เลยนะครับ อย่ารีบเกินจนเกินไปนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัยกันด้วยนะครับ นานาที่เป็นช่างนะครับ สังเกตดูสกรูตัวนี้ครับ ทะลุนิดเดียวนะครับแล้วมันจะไปจับอยู่ได้ไงนะครับ กระบอกนี้เป็นรางอลูมิเนียมกระจกนะครับ นะครับ อ่ามันทะลุมาแค่ตัวเดียวเนี่ยนะครับน็อตสกรูนะครับตัวเดียวเนี่ยครับ ด้านหน้านะครับกระโจมมือเนี่ย ตัวเดียวมันจะไปแข็งแรงยังไงครับ สงสารคนที่เขาซื้อไปนะครับ เงินก็หายากนะครับเนี่ยดูไม่เก็บรายละเอียดเห็นแต่นิดเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ท่านทำไม่สมกับเครื่องมือท่านเยอะนะครับทำลวดลายได้หมดแต่ไม่เก็บรายละเอียดนะครับ ไม่ขัดไม่อะไรเลยนะครับเหมือนกับย้อมสีมาแล้วก็ส่งเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> อีกครั้งคราวก็ <coughs> ติดด้านล่างนะครับผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ นี่คือเขาให้ผมเปลี่ยนแปลงให้นะครับ ตัวนี้ผมทำขึ้นมาใหม่ให้เขานะครับ เป็นสไนเปอร์จับขวานะครับ ประมาณนี้นะครับ ถึงราคาจะถูกก็ทำให้มันได้มาตรฐานนะครับ คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นที่หนึ่งนะครับ นี่ผมยึดข้างให้ด้วยนะครับ ก็ฝังลงไปแค่ ประมาณเซนหนึ่งนะครับเนี่ยร่องเนี่ยนะครับ เซนหนึ่งนะครับเวลาเอาราง กระจกไปวางเนี่ยครับ มันจะอยู่บนมากแล้วพออยู่บนมากปุ๊บความแข็งแรงก็ไม่ได้นะครับ ว่าเรายึดสกรูเข้าไปแค่ด้านล่างแล้วยึดโดนตัวเดียวด้วยนะครับที่เขาทำมาเนี่ยนะครับ ฝากถึงช่างด้วยนะครับ ก็ทำให้มันปลอดภัยนะครับ ถึงราคาปืนเราจะไม่สูงเท่าไหร่แต่ก็ ทำให้มันปลอดภัยนะครับมี safe อย่างดีครับเนี่ย ผมชอบมากเลยมี safe ด้วยนะครับ แต่ท่านก็ ทำให้มันหนาแน่นกว่านี้นะครับ ด้านด้านท้ายเนี่ยท่านก็ไม่ยึดนะครับ เนี่ยนะครับผมก็มาแปลงใหม่นะครับยึด ยึดข้างให้แล้วก็ ยึดล่างด้วยนะครับสองตัวนะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับทีนี้ครับกระบอกนี้นะครับ ที่พูดไปได้ไม่จำเป็นต้องมาซื้อผมนะครับช่างไหนก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องว่าผม คุยแบบนี้แล้วจะมาซื้อแต่ของผมนะครับไม่จำเป็นครับ ช่างไหนก็ได้ขอให้ดูแล้วมันน่าปลอดภัยนะครับ เนี่ย <coughs> นี่ ตรงนี้ก็ไม่ทาสีเลยเก็บท้ายเนี่ย นะครับ ลวดลายภายนอกดูสวยงาม มาดูตัวจริงแล้วก็ เสียความรู้สึกเนาะขนาดผมทำผมยังรู้สึกว่าโอ้ไม่คุ้มค่าเงินเลย ส่วนงานผมก็มีเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยได้ลงกันนะครับก็งานไปทำงานประจำแล้วนะครับ ก็ งานซ่อมบำรุงก็มีเรื่อยๆแบบนี้ครับคนที่เป็นมือใหม่ที่เขาซื้อมาแล้ว มาเจอผมที่หมายยิงปลานะครับเพราะว่าผมก็ออกยิงปลาด้วย งานต่อไปก็ ขึ้นพันท้ายครับพันท้ายก็เยอะอยู่นะครับ ก็รับไปเยอะแต่ว่าก็ทยอยทำให้ เขานะครับ <coughs> ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ มาฝากถึงนะนะที่ทำปืนขายด้วยนะครับ หนึ่งทำให้มันปลอดภัยนะครับแข็งแรงปลอดภัยนะครับสวยไม่สวยเนี่ย ขอให้มันใช้งานได้นะครับ ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าท่านลองยิงดูท่านจะกล้ายิงไหมครับอลองถามใจท่านดูนะครับท่านทำขึ้นมาเนี่ยยึดสกรูหน้าตัวเดียวเนี่ย ท่านจะกล้ายิงไหม นะครับ โอเคครับผม ก็มีเรื่องพูดคุยแค่นี้ครับก็ฝากติดตามผลงาน ปืนยิงปลาวังสะพุงด้วยนะครับก็นานๆจะมีคลิปครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับ